ส่วนบุคคลกฐินขึ้นมาอย่างที่สามอย่างผมจะทำอะไรขออนุญาตเออผมลุกตำรวจของโลกห้านะครับกับที่กับน้องเข้า พ่อที่บ้านเข้า บุญบุญเราที่บุญนั่งแต่มาเป็นมาเป็นบริวารนะครับในการจัดทำบุญ นะครับในครั้งนี้นะครับ ภาพนะครับคนได้นำมา นะครับ นะครับเป็นหมอลองหมอลำอีสานบ้านเฮานี่ละนะครับพี่น้องมาชมมาแน่มาเป็นกำลังใจกับเจ้าภาพเรื่องซื้อพ่อเสื้อเราเป็นบุญแล้วมันก็ควรด้วยนะครับไปบุญไปกุศลแต่ที่พวกสงฆ์พวกสนุกสนานยิ้มเอิบนะครับคนไทยคนละบาทนะคนมาคนคนนี้เงินหลาย นะครับคนละบาทนี่คือมีสร้างเพื่อเสียก่อนนะครับตั้งใจขึ้นมานะครับเพื่อใจ นะครับการข่าวเทศบาลนะครับนะครับเพิ่นบ่มีเงินเพิ่นบ่มีทรัพย์สินเงินทองเดี๋ยวมาหยังกับบ่พอ เดี๋ยวไปพอ อยากร่วมบุญเลี้ยงท่านกับท่านมหาเศรษฐีนะครับที่เป็นเป็นมหากฐินขอให้เข็มดวงนี้นะครับเป็นเป็น ธรรมะเป็นเป็นเดชะนำผ้าชีวิตนำผ้าครอบครัวมหาราชนะครับเนื่องจากว่า นะครับเรื่องสมพรนะครับเรื่องจากการท่านของพ่อเทวดาเนี่ยเป็นการท่านที่บริสุทธิ์ใจเป็นอ่า เทวดานะครับเป็นเป็นเทวดาที่เพิ่งจากนะครับหลังจากคนหายตายจากไปอันนี้คือผลทานผลทานของการท่านบารมีท่านมหากฐินท่านโดยใจอันบริสุทธิ์ครับเป็นเป็นพระปัจจัย ป่าบ้านอุปสรรคนานะครับมีส่งลงให้นะครับปราศจากพยานอันตรายใดทั้งปวงทั้งสิ้นโดยการท่านของท่านที่บริสุทธิ์ใจ ในการรวมเป็นเจ้าภาพนะครับอนุโมทนาสาธุการกลับท่านคณะเจ้าภาพมหากฐินของเรา โดยการท่านของบุรพบุรธิดา นะครับของคุณพระชนนะครับก็คือคุณพ่อชนพระล่าคุณแดงพระล่าคุณพ่อท่าน อ่า นี่ก็พระพีพระน้องเข้าทุกท่านทุกคน ที่มาร่วมมาร่วมนาสาธุการนะครับนะครับติดไม้ติดมือก่อนตอนแต้มแต้มไปฝากคุณยูเนียนเลย นะครับไปเกี่ยวหญ้ามาก่อนที่เป็นบักข้อเนี่ยนะครับเดี๋ยวไปกินก็จะของไปก็ไม่ได้กินมันว่าเนี่ย เอาไปฝากลูกฝากหลานนะครับเจ้าภาพเพิ่น เห็นพี่เห็นน้องเลยยังได้กินไห่นะครับมหากฐินที่การสลับมือบุญนะครับมือนี้นะครับจิตใจเบิกบานนะครับเห็นพี่เห็นน้องเข้ายิ้มบุญยิ้มทองนะครับก็จะเริ่มมาสนุกสนานในช่วงบ่าย นะครับมา ป้อนกฐินมาแห่กฐินนะครับที่เขาตั้งไว้ก็ไตรเอก ไตรโท นะครับเอามาแห่แหนเอาบุญต่อท่านทั้งกันในช่วงแรกนะครับในช่วงแรกเราจะได้มหรสพนะครับเป็นหมอลำประยุกต์นะครับหมอลำประยุกต์ นะครับมาเฉลิมฉลองนะครับกองกฐินเข้าในตอนแรกนี้ นะครับเรียนเชิญพี่น้องนะครับมาเป็นมาแย่มาเป็นกำลังใจ นะครับมากินของแรกรับกันท่าที่กันไหนเอ้ยอ่าเขาก็ต้องโหมากินของแรกเราอยู่ข้างเจ้าภาพไปเลยอ่ามันจะมวน อ่านะครับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุกท่านท่าน นะครับบุญธรรมโรงเรียนพยาบาลทางบ้านโนนสะอาดโมเตาศรีสว่างเฮา นะครับขอต้อนรับนะครับท่านนายอำเภอ จากสุวรรณภูมิ ท่านพระโชติมานุกรนะครับก็เดินทางมาหอมาถึง นะครับก็มาเป็นกำลังใจให้กับลูกหลานเป็นมวยว่างเป็นเซี่ยวหวยเคยฮักก็ นะครับมาขอไผ่ขอแขนนะครับมาเป็นใบ มาเป็นงา มาเลี้ยงเป็นเจ้าภาพโดยจิตอันบริสุทธิ์นะครับขอขอบคุณขอบคุณแทนเจ้าภาพเออนะครับพี่น้องกองไป นะครับในชุมชนเกือบสามสิบกว่าปีนะครับก็ถือว่าทางบ้าน ตัวที่เป็นอบต แต่จะขึ้นห้องขึ้นเรื่องอะไรครับบอกเลย สมอยากเป็นอยากเป็นเตยมาบริหารตำบลศรีสว่างเฮา นะครับแต่จะเรื่องดูเรื่องเรื่องเรื่องที่หาเมื่อวานนี่แหละนะครับให้อยู่คือ ชุมชนของเฮาตลอดไปเพื่อพัฒนาชุมชนพัฒนาบ้านเมืองเฮา นะครับให้ทัดเทียมศักยภาพกับพี่น้องทางอื่นนะครับเพราะว่าวิสัยทัศน์เป็นก้าวไกลกว้างไกลนำ นะครับวิสัยทัศน์เป็นสูงนะครับครับพวกเพื่อนฝูงนะครับผู้หลักผู้ใหญ่กระไรนะครับที่ช่วยสนับสนุนขณะเดียวกันนี้ก็ขึ้นอยู่กับที่ญาติน้องเฮาพิจารณาอีกเทื่อนึงนะครับ
ต้องกราบขอบคุณท่านผู้ใหญ่สุวัสดิ์จันทุมนะครับผู้ใหญ่บ้านบ้าน แสวงตากหมู่ที่สองนะครับมาซอยเราซอยจา ตั้งแต่สาวเท่าสวยนะครับกราบขอบคุณในโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่งส่วนกุศลให้แก่ ผู้ล่วงลับไปก็คือคุณพ่อชม คุณแม่แหวนพันล่าและก็คุณพ่อชาติศรีแสงสว่างนะครับซึ่งเป็น สามีของคุณแม่สมรศรีแสงสว่างนะครับเอาง่ายๆก็คือพี่เขยพี่อ้ายนั่นแหละอ่าเมื่อนี้ทาง เครือญาติของลูกหลานของคุณพ่อส้มลูกหลานของคุณพ่อชาติ คุณแม่แหวนทุกท่านทุกคนไม่ว่าจะเป็นท่านพ่อบุญมา แม่อนุนะครับพระล่านะครับคุณพ่อสุพงศ์คุณแม่ดอกไม้ พระล่านะครับแล้วก็คุณ พ่อเยื่องคุณแม่ดีพระล่าแล้วก็คุณ แม่วิภาพรคุณมานิ คุณพ่อมานิท่านแง่นะครับท่านนายกเรือทองคุณแม่วรรณรัตน์ทิพย์ชมนะครับบอกลูกหลานเคยอยากสุขุสุขคนนะครับก็พร้อม พร้อมอกพร้อมใจกันในการตั้งกองบุญกฐินขึ้นที่บ้านเลขที่ สามสิบหกนะครับหมู่สิบสามตำบลศรีสว่างอำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดในวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่น้อง